คือพี่กาย รัชชานนท์เนี่ยเมื่อก่อนเขาจะมีฉายาว่าเจ้าพ่อพันกีอ่ะตั้งแต่คบมามีเรื่องผู้หญิงไหม
พูดไม่ได้เต็มปากเนาะ <laughs> เพราะว่าเราจะพูดว่าไม่มีหรือมันยังจับไม่ได้ คนจะเข้าใจว่าการมีลูก3คนและติดติดกัน แสดงว่าขยันมากแล้วมีลูกสาวมันไม่ทำอะไรเหรอ เป็นเพื่อนกันขณะที่ว่าเขาเอาโทรศัพท์ให้ฮารุดู แล้วนางก็เปิด list มาว่าตอนนี้นางคุยกับใครว่าเยอะมากปุ้ยเยอะมาก
มีปรึกษาเราไปอีก
ฮารุก็เลยตัดสินใจบอกไปว่า พอแล้วนะ เห <laughs> นื่อยมากแล้วอะนางโกรธเอามือตัวเองอะต่อยกระจกรถตัวเอง ชาวเน็ต โซเชียล คนรอบข้าง
อ่ะ
มันคือหลาย ๆ อย่างที่มันถูกการเปรียบเทียบทำไมมาคบกับคนนี้อะทำไมลดตัวมาคบคนนี้เนาะ
ลดตัวยังไงนี่สตรอเบอรี่ชีสเค้กนะทุกคน